สามขั้นตอนในการฝึก improvise ในเพลงแนว Blue Jazz นะครับ วันนี้เรามาดูกันว่าจะมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ เริ่มกันเลยขั้นตอนที่หนึ่งก็ จำฟอร์มเพลงให้ได้ แล้วก็จำคอร์ดให้ได้ นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ผมยกตัวอย่างเพลง Billy Bounce ผมจะเปิดเมโลดี้ให้ฟังนะครับ เพลงนี้ก็ที่จริงมันเร็วมาก นะครับ เป็นเพลงของ Charlie Parker เล่นกัน tempo ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ขึ้นไป แต่ว่าผมลด tempo ลงมาเพื่อให้ ยกตัวอย่างให้ได้ฝึกกันง่ายๆนะครับ ออย่างที่บอกคือขั้นตอนที่หนึ่งเราต้องจำฟอร์มบลูส์ให้ได้ อันนี้เป็น สิบสอง บาร์บลูทั่วไป แต่บลูทั่วไปเนี่ยหมายถึงบลู original มันจะมีอยู่สามคอร์ดเท่านั้นเอง แต่ว่า ใน Blues Jazz มันจะมีทั้งหมดเจ็ดคอร์ดนะครับ เพิ่มขึ้นมาอีกสี่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจำให้ได้ว่าแต่ละห้องมันมีคอร์ดอะไรบ้าง นะ อะลองไปเล่นพร้อมกันเลยก็ได้นะครับ เพื่อให้เรา ได้คุ้นกับคอร์ดพวกนี้ เล่นคอร์ดธรรมดาในประมาณห้า fret แรกนี้ก็ได้นะครับ ใช้วิธีการดึงเอาก็ได้ หรือใครจะอยากจะ strum ก็ได้นะครับ เริ่มเลย เอฟ เซเว่น B flat B dim เอฟ เซเว่น เอฟ เซเว่น D flat B flat นะครับ เอฟ เซเว่น A minor D เซเว่น G minor C เซเว่น F D G minor อ่าจำให้ได้เล่นวนไปแบบนี้เล่นให้ได้นะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะปิดเมโลดี้เพื่อที่จะ ไปเล่นขั้นตอนที่สองกันนะครับ เมื่อเราจำคอร์ดได้แล้ว เราจะสังเกตว่า ในแต่ละบรรทัด นะแต่ละ แถวแนวยาวเนี่ยมันจะมีอยู่สี่ห้อง พยายามสร้างประโยคในการโซโล่ของเรา ให้ได้ประมาณสี่ห้องนี้ ก็คือเล่นโน้ตต่อเนื่องแล้วก็ไปหยุดประมาณห้องที่สาม สี่ อย่างนี้เขาเรียก four bar phrase นะครับ เล่นง่ายๆด้วย blue scale นะใครยังไม่ได้ก็ไปทบทวนซะนะครับ F minor blue scale นะก็ทบทวนของ pattern ต่างๆ มันจะมีอยู่ห้า pattern นะครับ อันทีนี้ลองเล่นกันในทีละช่วงค่อยๆเข้ามานะครับ โดยใช้ four bar phrase เล่นต่อเนื่องกันมา การจะเล่นได้แบบนี้จะต้องฝึกพวก motif แล้วก็ lick มา ประมาณหนึ่งก่อนนะ ถึงจะ create ได้ลายสวยๆ ถ้าใครยังเล่น ลายสวยๆไม่ได้ แสดงว่าเรายังฝึกพวกนั้นมาไม่พอนะครับผมจะยกตัวอย่างในทีละสี่ห้องนะครับ ไปเรื่อยๆ เล่นโน้ตได้ง่ายกว่า อ่าบรรทัดสุดท้ายแล้วนะครับ G อ่าเล่นประโยคง่ายๆแบบนี้ อ่าค่อยๆเข้ามานะครับ อ่าต่อไปบรรทัดที่สอง อ่าต่อไปบรรทัดสุดท้าย อ่านี่ก็คือยกตัวอย่างเล่นด้วย Blue Scale ง่ายๆนะครับนี่คือขั้นตอนที่สองใครอยาก improvise ได้คล่องๆก็ต่อ pattern ต่างๆให้มันเข้ากันให้ได้นะครับ อ่าทีนี้ไปขั้นตอนสุดท้ายนะครับก็คือ การโซโล่ด้วย ระดับ Advanced นะก็คือ การที่เราจำคอร์ดให้ได้ในขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยมันจะนำมาใช้ในขั้นตอนนี้นะ ในขั้นตอนที่สามก็คือ เล่นด้วย Arpeggio นะครับแล้วก็โหมด อันดับแรกก่อนเล่นด้วย Arpeggio ก่อนก็คือ sound ของการเล่นเนี่ยมันจะ แตกต่างจาก sound ของ Blue Scale แน่นอนนะครับเพราะว่ามันเป็นเสียงของโน้ตในคอร์ดนั้นๆเลยนะครับผมยกตัวอย่างเลยดีกว่านะ ตอนนี้ไปที่ห้องสุดท้ายละอ่าแถวสุดท้ายละนะครับ เอฟ เซเว่น ดี เซเว่น G แล้วก็ C อ่าเริ่มต้นเลยนะครับเล่น F ก่อน B flat Dim F B flat F A minor D G C C อีกรอบหนึ่ง F นะ B flat A D G minor แล้วนะครับ C เซเว่น อ่าในขั้นตอนนี้เราอาจจะใส่ พวกโน้ตเขาเรียกว่า enclosure ก็คือโน้ตที่ล้อมหน้าล้อมหลังตัว arpeggio ที่เราเล่นอยู่นี้ได้ มันจะได้ sound ของ อ่าในลักษณะของ chromatic นะก็คือออกนอกลู่นอกทางไปเล็กน้อย อันนี้เป็นเสน่ห์ของการเล่น Jazz นะครับ อลองใส่ดูนะครับ พวก enclosure note ไป ห้องสุดท้ายแล้วนะครับ G แล้วก็ C เริ่มใหม่ไป มาซาวอย่างนี้ B flat C อ่าเริ่มใหม่แล้วนะครับ B flat B flat A C อ่าทีนี้ อันนี้ก็คือการเล่นด้วย Arpeggio แต่ทีนี้ถ้าเราอยากเล่นได้มากกว่านี้เราต้องฝึกพวกโหมดต่างๆมันก็จะออกไปนอกกรอบของ Arpeggio เล่นด้านข้างของ Arpeggio ได้มากมายนะครับ ผมยกตัวอย่างแล้วกัน จะไม่ได้อธิบายเพิ่มเติมมากนักเพราะว่ามันมีความละเอียดค่อนข้างมากนะครับในการเล่นโหมดเนี่ย พูดในคลิปนี้ไม่หมดหรอกนะครับ ผมจะเล่นด้วย F Mixolydian แล้วกัน B flat ก็ Mixolydian A ก็ Phrygian D ก็ D Phrygian Dominant G ก็เล่นด้วย Dorian อ่า C ผมอาจจะเล่นด้วย Whole Tone ก็ได้ อ่าอย่างนี้ก็ได้ ช่วงที่เล่นด้วย F ผมอาจจะเล่นพวก โน้ตนอกคีย์ต่างๆก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นระดับ Advanced เข้าไปนะครับ อ่าตอนนี้เป็น G minor ละ อาจจะเล่นคอร์ด C ด้วยโหมดใน Melodic Minor ก็ได้อันนี้เป็นระดับ Advanced นะอ่าอันนี้ก็ระดับสูงขึ้นไปแล้วนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวพูดไปจะยาวไปมากกว่านี้ในการเล่น Blue Jazz เนี่ยมันลึกจริงๆนะครับถ้าเราจะเล่นไปเรื่อยๆนะมันก็มีอะไรให้เล่นอีกมากมายนะครับ ในการ improvise เพราะฉะนั้นมันมีความหลากหลายมากๆในการเล่นนะครับ นี่ก็คือสามขั้นตอนในการ ฝึก improvise ในเพลงแนว Blue Jazz นะครับก็คืออันดับแรกจำฟอร์มให้ได้นะอันดับสองก็เล่นด้วย Blue Scale อันดับสามเล่นด้วย Arpeggio แล้วก็โหมดนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะฝึกให้ลึกกว่านี้นะครับก็แนะนำให้มา เรียนเป็นระดับ private กับผมก็ได้นะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถเรียนผ่านกล้องได้ ใครที่อยู่ กรุงเทพและปริมณฑลก็สามารถเข้ามาเรียนได้ที่นี่นะครับก็จะมีแผนที่ไว้ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครสนใจเป็นการฝึกด้วยตัวเองนะก็จะมีพวก อีบุ๊กบวกวิดีโอดูผ่านเว็บเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้นะครับที่ด้านล่างนี้แล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบ ความรู้แบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับวันนี้ก็สวัสดีครับ